สวัสดีค่ะ คุณเกิดเดือนสิงหาคม ดิฉัน อินดี้สไตล์พยากรณ์ หรือแอนน์เด็ดพยากรณ์ และชื่อใหม่ของดิฉันที่ฉันเพิ่งจะอยากจะเปลี่ยนเลยก็คือตามใจฉันมั่นในความแม่นอะไรประมาณนี้แหละจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ที่แน่คือตามใจฉัน เพราะดิฉันจะกำลังทำไพ่อยู่พอดี ทำไพ่ออราเคิลออกมา ทำเล่นๆแล้วสามสี่ deck นะ แล้วก็คิดว่าจะให้ ใครสักคน เอาไปลองใช้ดู แต่ถ้ามันดีก็อาจจะทำขายก็ได้ แล้วแต่ เพราะมันตามใจฉันนี่ ฉันเป็นคนตามใจตัวเองนะคะ มาทายกันนะคะ คุณเกิดเดือนสิงหาคมเป็นยังไง ดิฉันนอกจากดูไพ่แล้วยังดูคัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งดิฉันจะตัดเอาไว้เป็นส่วนหัว แล้วดิฉันก็จะทำ time stamp เอาไว้ ถ้าคุณอยากรู้ว่า คัมภีร์มหาสัตตเลขคืออะไร มันดีอย่างไร มันคือมันช่วยในการวางแผนชีวิตได้ตลอดชีวิตเลยนะ ก็ไปนั่นแล้วกัน ดิฉันก็จะทำ time stamp ไว้นะคะ ถ้าไม่อยากฟังก็มาฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะ คุณที่เกิดวันเดือนสิงหาคม พฤษภาคม 266 นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง กรุณา เราแจ้งแถลงไขนะคะคุณไพ่พูดจาดีๆล่ะ คุณสิงหาคมดิฉันว่านะคุณน่าจะเป็นคนที่ โชคดีไม่ใช่เหรอ ตามหลักการดวงดาวแต่ว่าไพ่ออกมาเนี่ย มันเหมือนว่า คุณมีปัญหาขัดแย้ง กับคนกับใครในเรื่องของเงิน มีความช้ำใจมีความเสียใจในเรื่องของเงิน แล้วก็อยากจะลุกขึ้นมาสู้ มีความ นั่นแหละที่ว่าก็คือขัดแย้งกันอยู่ ในเรื่องของเงินอ่ะ แล้วไงต่อล่ะเล่าต่อสิเธอโอเคค่ะ คนเกิดสิงหา ทำไมถึงโผล่มาเรื่องนี้ล่ะฮะ เกิดขึ้นเพราะความไว้ใจ เกิดขึ้นเพราะว่า เกิดขึ้นจนคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคุณก็ รู้สึกว่า โลกนี้ไม่น่าอยู่เลย แย่จัง คุณคิดมากเลยนะเนี่ย แต่ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะต้องเปิดไพ่ดีๆให้คุณให้ได้ บางคนอาจจะ กำลังเซ็งกับเรื่องบางเรื่อง หรือบางคนกำลังจะเดินทางให้ระวังเส้นทางที่ ไม่พึงประสงค์ เช่นGPS พาคุณเข้าป่าอะไรเงี้ยนะ คุณรู้สึกไม่ค่อยดีจริงๆด้วย คุณไม่อยากรู้อยากเห็นอะไรเลย คุณอยากจะหนีไปให้ไกลแต่มันหนีไม่ได้ แต่นี่จะ ปลอบใจคุณสักนิดหนึ่งนะคะว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกอย่างในโลกนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เอาจิตไปจับไว้กับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเช่น ศาสนา หรือกิจกรรมที่ทำให้เกิดประโยชน์โพดผลงอกเงยขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า จริงๆในทางงานเรื่องงานเนี่ยคุณมีคู่ค้าคู่ขาคู่ ทำงานที่ดีแล้วก็สามารถไปในระดับโลกได้เลยทีเดียวนะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะไปเรียนต่อคุณก็ จะไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปได้ดี ด้วย แต่ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแบบวังเวงมากเลยแล้วก็ มีความกังวลแต่ว่าไปแล้วดี สรุปก็คือว่าไม่ว่าคุณจะทำงานหรือคุณไม่ทำงานหรือคุณไปเรียนต่ออะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกกังวล แล้วในที่สุดทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลาย แล้วมันก็จะดีขึ้นเองเพราะฉะนั้น กังวลพอ สังเขป พอรู้ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองไม่มีอะไรอยู่ตายตัวอยู่แล้วจริงหรือไม่ ขอใบสวยๆใบหนึ่ง ปิดให้คุณสิงหาหน่อยนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบให้ไพ่ อวยพรคุณอะ แอบดูก่อน เนี่ยคุณก็ต้องสู้นะคุณต้องเดินทางจริงด้วย แอบดูนิดนึงอ่าฮ่า อวยพรเลย ขอให้แข็งแรงขอให้เข้มแข็ง แล้ว คนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นผู้หญิง ก็ แบบ เอาผู้ชายอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่กล้า เป็นคนที่กล้าตัดสินใจเป็นผู้นำอยู่แล้ว สมแล้วที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวหรอก ในเมื่อไพ่แข็งความแข็งแกร่งของคุณขึ้นมาแล้วยืนยันแล้วเนี่ย คุณก็ชนะทุกสิ่งได้อยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อย่างไรก็ดีขอให้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่โชคดี ไพ่ที่อวยพรให้คุณโชคดีมีชัย เกิดความ คล่องตัวในการทุกการที่คุณทำ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ